ไร่กระติ๊บข้าวแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรมอีสาน บ้านนามึน ตำบลไร่น้อย อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนางสาวพัชริดาอาจหาร เป็นผู้จัดการและเจ้าของไร่กระติ๊บข้าว ได้จัดพิธีทำบุญเปิดไร่อย่างเป็นทางการ ในช่วงเช้าเป็นพิธีทำบุญเลี้ยงพระ พร้อมทำพิธีตักบาตรในช่วงเช้า หลังจากนั้นมีการรำเซิ้งกระติ๊บข้าว โดยนางรำจากโรงเรียนประสิทธิศึกษาสงเคราะห์และกลุ่มแม่บ้านบ้านนามึน ร่วมกันรำเพื่อสื่อถึงประเพณีวัฒนธรรมของชาวอีสาน ที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน สำหรับไร่กระติ๊บข้าวตั้งอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งสี่ห้า บ้านนามึนหมู่ที่ สิบ ตำบลไร่น้อย อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี เป็นแนวคิดของการส่งเสริมและสืบทอดประเพณีอีสานของคนรุ่นใหม่ ที่มองว่าประเพณีของชาวอีสานหลายอย่าง หากไม่ช่วยกันรักษาต่อไปก็จะค่อยเลือนลางและจางหายไป ทำให้นางสาวพัชริดาอาจหารคนรุ่นใหม่ที่สำเร็จการศึกษาด้านการท่องเที่ยว จึงมีแนวคิดที่จะรวบรวมประเพณีของชาวอีสานไว้ ถ่ายทอดให้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาพักผ่อนที่ไร่กระติ๊บข้าว ได้ดูและได้สัมผัส โดยทางไร่ได้ร่วมกับชาวบ้านในชุมชนบ้านนามึน ที่มีแนวคิดไปในทิศทางเดียวกัน คือการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรมอีสาน จะเน้นรับนักท่องเที่ยวเป็นหมู่คณะ จากทั่วประเทศและทั่วโลกที่สนใจ จะเข้ามาพักผ่อนหรือจัดเลี้ยงในโอกาสต่างๆ มีบ้านพักไว้คอยให้บริการสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาพักที่ไร่ หากต้องการทำพิธีต่างๆ ที่ชาวอีสานสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน เช่นพิธีบายศรีสู่ขวัญ ทางไร่ก็จะมีหมอพราหมณ์ ซึ่งเป็นคนในชุมชนมาทำพิธีให้นักท่องเที่ยวเพื่อความเป็นสิริมงคล รวมทั้งมีบริการขี่ม้าท่องเที่ยว โดยทางไร่ได้ร่วมกับจิงโจ้ฟาร์ม ที่มีม้าไว้คอยบริการให้นักท่องเที่ยวมาเป็นเวลานานแล้ว นั่นคือกิจกรรมขี่ม้าชมทุ่ง เพราะในพื้นที่ตำบลไร่น้อย มีท้องทุ่งกว้างใหญ่หลายร้อยไร่ ที่สวยงามเหมาะกับการจัดกิจกรรมขี่ม้าชมทุ่งเป็นอย่างยิ่ง สำหรับนักท่องเที่ยวท่านไหนที่สนใจจะหนีความวุ่นวายในเมือง มาท่องเที่ยวพักผ่อนแบบส่วนตัวบรรยากาศสบายๆ ให้คิดถึงไร่กระติ๊บข้าว โดยสามารถโทรเข้ามาสอบถาม หรือจองได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สอง ห้า ศูนย์ หก เจ็ด หนึ่ง สาม Facebook ไร่กระติ๊บข้าว หรือ Facebook ตามฮอยอีสาน สาวย้ออุบล
คือกล่องข้าวเหนียวบ้านเฮาเอิ้นว่ากล่องข้าวเหนียวหรือว่ากระติบข้าวอ่าเป็นมันเป็นมันสะท้อนถึงประเพณีวัฒนธรรมของคนอีสานนะคะ คือไปไสมาไสเนี่ยสะพายกระติบข้าวไป คือมันอิ่มมันอุ่น แล้วก็มันอบอุ่นนะคะเอ่อที่ที่มาของไร่กระติบข้าว แล้วก็ทำไมถึงว่าชื่อไร่กระติบข้าวเพราะมันคือเอกลักษณ์ของคนอีสาน แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คือไร่ของเราเนี่ยจะมีกิจกรรม เปิดกิจกรรมเป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมค่ะอ่านะคะคือลูกค้าหรือใครที่อยากจะมาท่องเที่ยวเนี่ยจะจองเข้ามาในเพจของเราใน Facebook ของเราไร่กระติบข้าวนะคะเราก็จะจัดเป็นกิจกรรมก็คือเอ่อจัดงานเลี้ยงนะคะงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานมั่นแล้วก็ใครที่อยากจะมาพาครอบครัวพาเพื่อนมาสัมผัสบรรยากาศแบบอีสานลงไปข้างล่างเนี่ยค่ะเราจะเป็นทุ่งนานะคะเราจะร่วมกับจิงโจ้ฟาร์มนะคะจิงโจ้ฟาร์มเอ่อก็คือขี่ม้าชมทุ่งสะพายติบข้าวขี่ม้าชมทุ่งอะสะพายนะหนุ่ยเอออะไรค่ะคือเราเราจะขี่ม้าคือเราไร่จิงโจ้กับไร่กระติบข้าวเราจะร่วมกันนะคะร่วมกันเก็บกิจกรรมข้างล่างลงไปนี่มันจะเป็นทุ่งนาประมาณร้อยไร่ค่ะ
ครับ เป็นหนองน้ำมึนครับเป็นหนองน้ำมึน
ค่ะร้อยร้อยไร่นะคะ ค่ะนี่คือกิจกรรมของของที่นี่นะคะค่ะก็เชิญชวนนักท่องเที่ยวทั่วประเทศเลยนะคะใครที่สนใจหรือจะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะเราจะลงในเพจด้วยนะคะก็คือใครที่สนใจอยากจะร่วมกิจกรรมกับเราเนี่ยก็คือ
เป็นหนองน้ำมึนร้อยกว่าไร่เลยครับ
จองเข้ามาใน Facebook ของไร่กระติบข้าวเลยนะคะเอ่อเราก็จะจับจัดกิจกรรมสิบ ยี่สิบแล้วแต่ค่ะแล้วแต่แต่เราไม่ได้เปิดทั่วไปนะคะก็คือหมายถึงว่าลูกค้าท่านไหนที่อยากจะเข้ามาร่วมกิจกรรมก็คือจะมีเรื่องของการกางเต็นท์
ครับ
ขี่ม้าชมทุ่งนะคะขี่ม้าชมทุ่งนะคะเพราะว่า บรรยากาศของตำบลไร่น้อยเนี่ยมันจะมีธรรมชาติที่ให้เราได้ไปสัมผัสเยอะนะคะคือต้นไม้ธรรมชาติแล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยที่ยังไม่เคยเห็นเนี่ยจะมีที่นี่ค่ะมีที่นี่นี่คือไร่น้อยค่ะที่ตำบลไร่น้อยอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีเรียนเชิญเลยนะคะหลายๆท่านที่สนใจนะคะอยากจะมาท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์สัมผัสประเพณีวัฒนธรรมของคนอีสานที่นี่เลยค่ะ